คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์บิ๊กนะครับพามาไถนากบเฟืองครับ ดินเหนียวครับผม นี่ เบิ่งครับเฟืองนั่นนะ <laughs> เฟืองนี่หนาขนาดเลยนะครับ พอไถได้ครับผมนะครับ ผาน 5 แข็งดีนะครับ กับรถแทรกเตอร์รุ่น 5050D นะครับ ของทางจอห์นเดียร์นะครับ ดินเหนียวๆครับ ลากเกียร์ AC ได้อยู่นะครับ บางจังหวะ แต่ว่าบางจังหวะไปบ่ได้ครับ เหยียบบ่ออก ดินเหนียวหลายนะครับ เขาเลิกไปได้ครับนี่ ไถ 2 ไฮ่ครับ ประมาณ 4 ไร่ พุ้นครับ พระเอกเฮา เสียงนี่ว่ามัน M8 M9 ครับ <laughs> มัน M85 M95 ของคูโบต้านะครับ คือกันเลยนะครับ คล้ายๆนะครับ คล้ายๆ แต่ว่ารถพวกนั้นรถสี่สูบ รอบมันจะจัดกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถสามสูบเทอร์โบนะครับ พวกนั้นมันเป็นสี่สูบ รอบมันจัดกว่านะครับ ตัวเสียงนี่แอบคล้ายๆครับ เนี่ย ฟังคล้ายๆนี่ก็คือกันเลยแหละครับ <laughs> คือกันเลย เพราะว่าหยังที่ครับ ผมผ่าท่อมาครับผมนะครับ ผมเอาท่อเดิมไปผ่ามานะครับ เสียงคือกันเลยนะครับ แล้วคนก็สงสัยว่าเป็นหยังครับผมคือบ่เดินท่อตรงมาเลยนะครับผมนะครับ เป็นสูตรครับผม เป็นสูตรนะครับ เสียงบ่ดังแฮงครับผม พอดีฟังนะครับ ดังม่วนๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เสียงคล้ายๆพวก M8 M9 นี่ของคูโบต้านี่ เสียงพวกนี้เป็นเอกลักษณ์เลยครับ เสียงเขาของเพิ่นนี่ รถรุ่นใหญ่ดังม่วนขนาดเลย เกียร์ AC ครับ แบบจวดครับผม <laughs> จะจวดเลยครับ เกียร์ AC ก็พอไถได้ครับผมนะครับ แต่ว่ามันเจอหม่องดินดาก มันก็ไปยากครับ มันไปได้อยู่ แต่ว่ากำลังมันเบิดก่อนนะครับ มันเขาเลิกนำนะครับนี่ ถ้าเป็นผานพวกไอ้ธรรมดาก็บ่ลงนะครับนี่ ส่ำนี้นะครับ แต่ขนาดผานตัวนี้ยังบ่อยากลงเลย ผาน 5 แฮงดีครับ ยังบ่ค่อยอยากลงเลย นี่นะครับ เฟืองมันหนาครับ มันเลยบ่อยากลง ดินมันเหนียวพร้อม เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ ไถกบฟางครับ เพราะว่าฝนเพิ่งลงวันเสาร์นี่ ลงพอแต่ดินลายแหละครับ บ่ตกแฮงดอก ตกค่อยๆนะครับ เซลล์บิ๊กไปปรับน้ำมันยังไงทวนๆเลย ฟังเสียงไกลๆครับ เสียงนี่ดังดีขนาดเลยครับ เป็นเอกลักษณ์เลย จวดๆครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังนะครับ เบิ่งตอนไถพร้อม ดินเหนียวครับนี่ ดินดาก บางหม่องนี่ไถบ่อยากลงเลยนะครับ ดินมันเหนียวแฮง มันแข็งครับ ขนาดผานหาได้ครับผมนี่ ผานหาไข่หลีได้ครับนี่ <laughs> ยังลงได้ซ้ำนี่ครับ แต่เป็นยี่ห้ออื่นบ่ต้องถามครับ บ่ลงเลย แต่ว่าผมผ่าท่อมานี่รถมันเหยียบออกกว่าเก่าเด้ครับ 50 แรงเฮานี่ มันบ่กั้นโพดนะครับ เพราะว่าหม้อพักมันหลายชั้นหลายนะครับ ถ้าเป็นรถที่บ่มีเทอร์โบนี่มันก็บ่เป็นหยังครับผม ปกตินะครับ อันนี้คือความคิดโดยส่วนตัวนะครับผม แต่ว่าไปผ่ามาแล้วนี่ผมรู้สึกว่ามันไปดีกว่าเก่าอยู่นะครับ คือเหยียบรอบนี้คือเหยียบได้ตามคันเร่งเลยนะครับผม รถนี่เหยียบได้ตามคันเร่งเขาเลย แล้วก็ควันนะครับผม ควันดำจะบ่ค่อยมีนะครับ บ่คือเก่านะครับ ถ้ารถเดิมๆควันดำจะหลายครับ เพราะว่าหยังติครับ เทอร์โบมาหาหม้อพัก หม้อพักตะแกรงหลายชั้นครับ เฮาเหยียบคันเร่งลงแต่ละบาดลมดันออกไปนะครับ มันก็เฮ็ดให้เลยเป็นพวกขี้เขม่าหลายนะครับผม นะครับ เสียงมันก็เงียบนำนะครับ เสียงคือจั่งรถ ก็เอาง่ายๆครับผม คิดซะว่าส่ำคนล่ะครับผม ใส่แมสนะครับ หันใจยากบ่นะครับ คือกันครับผม <laughs> นะครับ คือกัน อันนี้ก็บ่ได้แนะนำให้เฮ็ดตามนะครับผม นะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับ ผ่าท่อครับผม บ่ได้ต่อแป๊บต่อหยังครับผม นะครับ ผ่าแต่ไส้ออกซื่อๆนะครับ ใช้ดีเลยนะครับ อันนี้คือความคิดโดยส่วนตัวของผมนะครับ นี่ อันนี้คือใช้ส่วนตัวนะครับ ผมว่าโอเคเลย เบิ่งครับ พู้น สบายๆครับ แต่ก็ไถไปยากอยู่เพราะว่าดิน <laughs> เจอบางหม่องนี่ดินเหนียวครับ นี่ บางหม่องนี่เจอดินเหนียว จักหน่อยนี่ แห้งครับผมจักหน่อยนี่แห้งนี่แข็งในบันไถบ่ได้อีก นี่ครับ ดินดากล้วนๆเลย ไปฟังพุ่นก็สิอาจจะเป็นพวกขี้ตมแหน่จักหน่อยหนึงเป็นดินดำๆนะครับทางพุ่น นะครับบางคนอาจจะถามมานะครับพาแล้วเป็นหยังบ่นะครับผมสิมีปัญหาต่อรถบ่ครับบ่มีครับผมบอกได้เลยว่าบ่มีนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ดัดแปลงอิหยังนะครับผมแค่พาใส่มันออกซื่อๆนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีเทอร์โบนะครับ ก็บ่ได้ปล่อยให้โล่งเลยนะครับมันก็ยังมีเทอร์โบมาคอย กั้นไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมคอยระบายอากาศออกมานะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่นะครับผมผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ดีกว่าเก่าแน่นอนนะครับ อันนี้สำหรับรถ50แรงนะครับรถที่บ่มีเทอร์โบนะครับก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ครับพาออกปุ๊บนี่เสียงนี่บ่ต้องถามครับแบบดังเลยล่ะ <laughs> นะครับดัง อันนี้มันมีเทอร์โบครับมันเลยดังไปตาฟังนะครับดังม่วนๆเลย ดินแข็งๆครับเหนียวๆเฟืองหนาๆ เอ้ยนะครับเจอผานยี่ห้ออื่นนี่บ่ลงดอก นะครับ อันนี้ดีแต่ว่าหนึ่งคือเป็นผานหานะครับสอง ผานเป็นผานโครงเหลี่ยมของแห้งดีครับน้ำหนักดี นะครับมันก็เลยไถลงน้ำมาละนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรถเขามี dark control นะครับ dark control เนี่ย หลายคนอาจเข้าใจว่ามันเลี้ยงหางอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับผม นะครับ เบิ่งใส่กันรถนะครับมันสิใส่ผานยี่ห้อเดียวกันนะครับกับรถยี่ห้ออื่นนี่ นะครับที่เขาบ่มี dark control นี่ การไถลงไปนะครับผมมันคนละอย่างกันนะครับ เคยสังเกตบ้างบ่ครับผมนะครับเดี๋ยวลองสังเกตเบิ่งนะครับลองไปเอาผาน ตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับของยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็ไถใส่กันเบิ่งนะครับ คนละอย่างกันเลยครับผม ตอนแรกผมก็คิดแต่ว่ามันจะเลี้ยงแค่หางอัตโนมัตินะครับตอนออกรถใหม่ๆนะครับผม แต่ว่ามันบ่แม่นครับ ลองสังเกตเบิ่งดีๆนะครับ มันแทบจะกดหางให้เฮาหมดแล้วครับมองได้ดีนี่แข็ง นะครับเดี๋ยวสิว่าเซลบิ๊กเบาเบอร์นะครับผมกับผู้ใดจะใส่อยู่ก็จะรู้อยู่ครับผม นะครับผู้ใดใส่รถอยู่ สำหรับพวกจอห์นเดียร์นะครับ40 50นะครับรถใหญ่มื้อนี้ นี่ KA3 ครับ เข้าเบิ่งเลยวางนั่น รอบ 1,500 ครับตอนนี้ รอบประมาณ 1,500 ครับ หลายคนอาจสิสงสัยว่านะครับผม ไอ้ฟันใบมีดเทิงๆ นะครับผม ใส่หยังนะครับผม ใส่เพื่อความสวยงามครับ ถามว่าใช้งานได้บ่ มันแทบจะบ่ได้ใช้หรอกครับ ใส่เพื่อความงามซื่อๆ นะครับ แต่ว่าไปดันไม้นี่บ่ดีปานใดนะครับผม เฮาดันพวกง่าไม้ง่าหยังมันจะเกาะหลบหลังมาพร้อมนะครับผม บ่ดีปานใดนะครับ แต่ว่าใส่แล้วมันก็ดุดันครับผม งาม แต่นี่ยังไถกินแล้วเทื่อละสี่ฟานครับ ฟานข้างหน้าบ่ได้ไถนะครับ ไปบ่ลง เฟืองหลายๆ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เซลล์บิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดซับสไครบ์กันนำแน่นะครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเซลล์บิ๊กเอ็มครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์บิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ